สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสข่าวดัง ปะทะเดือด เผยเหตุนักโทษแหกคุกเผาเรือนจำ จากกรณีที่ได้เกิดเหตุยิงกันภายในเรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีเสียงปืนดังขึ้นอยู่เป็นระยะ ขณะเดียวกันพบว่าเกิดการจลาจลที่เรือนจำบุรีรัมย์ มีเสียงยิงปืน นักโทษแหกคุกหนีหลายราย เริ่มมีการเผาเรือนจำ มีผู้ต้องขังกว่า 100 ชีวิต ยังไม่ทราบชะตากรรม ล่าสุดมีรายงานว่าพลตำรวจตรีอัครเดช พิมลศรี รองผบชพ.3 เปิดเผยว่า สาเหตุเกิดจากความกดดันของนักโทษ ประกอบกับมีคนปล่อยข่าวลือว่ามีนักโทษติดเชื้อโควิด-19 ทำให้นักโทษ พยายามแหกคุกเพื่อเอาชีวิตรอด เบื้องต้นมีนักโทษหลบหนีจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัว หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป ทั้งนี้จึงอยากฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงให้เฝ้าระวังตัวเองให้ดี ขอขอบคุณข่าวจาก สยามท็อปปิกครับ